ก็ติดสนามเลือกตั้งไปภาคใต้นะคะไปเริ่มกันที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะซึ่งนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยค่ะก็ได้ลงพื้นที่ช่วยลูกทีมในห้าเสียงในพื้นที่ภาคใต้ตอนบนนะคะสร้างสีสันให้กับสนามเลือกตั้งปีหกหกในพื้นที่ภาคใต้ค่ะ ที่สนามคางศูนย์การค้าสหไทยจังหวัดสุราษฎร์ธานีคำวานนี้ค่ะนายอนุทินชาญวีรกูลในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยก็ได้ลงพื้นที่ช่วยลูกพรรคห้าเสียงเลือกตั้งค่ะโดยมีการปราศัยย้ายแถลงนโยบายให้กับประชาชนในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนี่ยังเห็นเป็นบรรยากาศนะคะ
อืม
สำหรับการปราศัยในวันนี้ค่ะก็มีประชาชนให้ความสนใจมารวมรับฟังนโยบายกันอย่างหน้าตาค่ะซึ่งถือเป็นพรรคการเมืองแรกที่เริ่มมีการหาเสียงเลือกตั้งในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วก็หลังจากนี้ก็เชื่อค่ะว่าจะมีพรรคการเมืองสำคัญหลายๆพรรคจะทยอยเริ่มปราศัยหาเสียงในการแถลงนโยบายให้กับประชาชนนี่แหละได้รับทราบแนวทางการทำงานต่อไปซึ่งในช่วงบ่ายของวันเดียวกันค่ะนายพิพัฒน์รัชกิจประการสสแบบบัญชีรายชื่อของพรรคก็ได้เดินทางมายังวัดพัฒนารามแล้วก็ได้สักการะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์และก็ได้รวมกันทำบุญงานประจำปีของวัดพัฒนารามอีกด้วยค่ะ
พี่น้องบายดีไหมครับ ไปบายดีที่ดังๆครับ ต้องเสียงร้องกรีดให้ให้กำลังใจพวกผมเลยครับ
ต้องกราบก็ไปด้วยความเคารพครับ
เป็นการทักทายแบบภาษาใต้กับพี่น้องประชาชนที่มารับฟังการปราศัยนะคะสำหรับพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะมีเขตเลือกตั้งทางแบบในจัดเขตโดยเรียกว่าได้มีจำนวนผู้มาสมัครสสแบบแบ่งเขตในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีรวมๆแล้วก็เจ็ดสิบเก้าคน
ใช่ค่ะ อืม
ก็ซึ่งถือว่าเป็นวันที่สามของการรับสมัครแล้วนะคะแล้วก็จะไปสิ้นสุดการรับสมัครสสแบบบัญชีรายชื่อในวันสุดท้ายก็คือวันที่เจ็ดเมษายนในช่วงของเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนั่นเองค่ะ
เช้านะคะหมดเคสรับสมัครนะคะใครที่ยังไม่รับไม่สมัครเนี่ยก็แค่ไปสมัครกันนะคะสิ้นสุดเวลา
อืม ใช่เด้อ
สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ
แล้วก็หลังจากนี้ค่ะทางกกต.ของแต่ละจังหวัดก็จะมีการประกาศรายชื่อนะคะของผู้สมัครทั้งกี่หมายเลขของแต่ละจังหวัดก็ว่าไปแต่ละเขตพื้นที่ก็สามารถติดตามได้ทางกกต.จังหวัดของแต่ละพื้นที่ได้เลยนะคะ
อืม ค่ะ ใช่แล้ว